ภาษาอังกฤษเป็นสิ่งที่ใช้ในการสื่อสาร ถ้าเราสามารถสื่อสารได้สำเร็จ นั่นคือการประสบความสำเร็จในการเรียนภาษาอังกฤษ ที่บ้านนะคะ ฐานะค่อนข้างจะยากจน ไม่มีโอกาสที่จะเรียนภาษาอังกฤษ แต่มีอยู่วันหนึ่งบังเอิญเราเดินไปแล้วเห็นหนังสือภาษาอังกฤษหล่นอยู่ข้างทางเป็นหนังสือที่ขาดขาดบ้างแล้วล่ะ มันก็จะมีเทียบให้ดูว่า G กอไก่ A เป็นสระอะสระอาอย่างเงี้ย แล้วแต่ก่อนครูเล็กชื่อสมจิตค่ะ ก็เลยเอาจับทุกอย่างมารวมกันมาสะกดกันจนกระทั่งว่าตรงจอจานมันมีสระอีก็ใส่ตัว I ไปข้างบนตัว J อย่างเงี้ย พอเอาไปให้คุณครูเห็นครูเขาก็หัวเราะ แต่ว่าเขาก็ชื่นชมเรา ซึ่งมันเป็นจุดแรกที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำได้ เราก็ได้มีโอกาสไปออกค่ายเห็นนักเรียนในถิ่นทุรกันดารภาษาอังกฤษเขาไม่ค่อยได้ เรามีความรู้สึกว่าเราไปสอนสิ่งง่ายๆ แล้วน้องเขาเกิดแรงบันดาลใจ ตั้งแต่ตอนนั้นน่ะก็มีความรู้สึกว่าเอาละ ครูภาษาอังกฤษนี่แหละคือสิ่งที่เราจะยึดไปตลอดชีวิตของเรา เราจะใช้เวลาว่าง 1 วัน นะคะในรอบ 1 สัปดาห์เนี่ยก็จะเอาแผนการสอนเอา materials มาโชว์ มาสาธิตให้กันดูว่าเนี่ยเราจะสอนเรื่องนี้นะใช้เทคนิคนี้ materials นี้ มีการสอนเพลงเกมร่วมด้วย มีการใช้สื่อ IT Multimedia ร่วมด้วย แผนการสอนจากเดิมเราเขียนคนเดียวไม่ใช่ละ มันเป็นการตกผลึก แต่ละคนก็นำสิ่งนั้นน่ะกลับไปใช้ที่โรงเรียน
ถ้ามีโอกาสได้ศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน โดยเฉพาะ คุณครูที่มีประสบการณ์มากๆ และสามารถเอาความรู้นั้นมาเผยแพร่ให้กับเพื่อนๆ มันจะเป็นประโยชน์ในการปรับรูปแบบในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนให้ดี
ตอนนี้ เพื่อนๆที่เขาเอาไปใช้ ตอนนี้เด็ก 60% สามารถอ่านออกเขียนได้ แล้วเด็กออกเสียงได้เป๊ะมาก
We are so proud to help our hometown to present our great tradition.
ทำให้พวกเราปลื้ม ก็นี่แหละค่ะรางวัลของการรวมกลุ่มกันของพวกเรา เพราะเราหวังว่านักเรียนของเราจะดีขึ้น เราจะช่วยโรงเรียนได้
TLC เนี่ยคุณครูเล็กเป็นคนคิดแล้วก็ครูตุ้มเองก็จะเป็นแอดมินในเรื่องของการรวบรวมสมาชิก แล้วก็จัดทำเนื้อหาข้างในก่อน เพื่อให้สมาชิกเข้ามาร่วมกลุ่ม
ในวงการศึกษาไทยควรจะมีการตั้งกลุ่มแบบนี้ในหลาย ๆ พื้นที่ เพื่อเป็นการช่วยเพื่อนครู โดยเฉพาะอย่างยิ่งครูผู้สอนภาษาอังกฤษที่ไม่ได้จบวิชาเอก
คุณครูเล็กก็ได้แนะนำวิธีการออกเสียงคำโดยลักษณะการใช้แบบ phonics นะครับ ก็คือผมก็ได้ไปใช้ ลองใช้กับนักเรียน ปรากฏว่า นักเรียนมี final sound ที่มันชัดเจนมากขึ้น
สมมติว่าพี่สุเมธมีวิธีการสอนแบบนี้เหมือนเมื่อกี้ ผมก็เลยผมขอหน่อยนะครับ พอเอาไปผมไม่ได้ใช้ของพี่สุเมธทั้งหมดเลย เพราะนักเรียนผมไม่ใช่ลักษณะนั้น ผมจะเอาไปประยุกต์ใช้ ให้มันเป็นวิธีการของผมและแนวถนัดของผม
ครูเล็กตระหนักเสมอว่า action speaks louder than word การทำให้นักเรียนเห็น การทำให้นักเรียนดูเป็นวิธีการสอนที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นก็จะทำให้เขาเห็นว่าภาษาอังกฤษนี่สำคัญนะ ภาษาอังกฤษจำเป็นนะ เราได้ดูแลในส่วนนี้ของเขาด้วยก็คืองานแซโดนตาที่เป็นงานประเพณีของอำเภอเรา เราจะพานักเรียนไปช่วยด้วย ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่เราประคองเขาให้เขาเกิดความมั่นใจ
We have this to pay respect to our ancestor.
On this day, all Thai people in Khukhan district will come back to their hometown and celebrate with their own family.
จะบอกเขาเสมอว่าภาษาอังกฤษเป็นสิ่งที่ใช้ในการสื่อสารนะลูก ถ้าเราสามารถสื่อสารได้สำเร็จนั่นคือการประสบความสำเร็จในการเรียนภาษาอังกฤษ ไม่ใช่เรียนเพื่อเอาไปสอบแข่งขัน นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับครูเล็ก แล้วอยากจะส่งต่อให้เด็กนักเรียนทุกคนรู้สึกอย่างนี้ด้วยค่ะ
ทรูปลูกปัญญา ภูมิใจที่มีส่วนส่งเสริมศักยภาพครูผู้สร้างแรงบันดาลใจ